เป็นเรื่องระทึกเรื่องตื่นเต้นฮะชาวบ้านแจ้งกู้ภัยฮะบอกว่าให้ไปช่วยจับงูหน่อยนะมันไปแอบอยู่แถวกองใบไม้กู้ภัยก็บอกโอ้สบายเดี๋ยวไปจัดการให้
อา ค่ะ อา
พอไปถึงปรากฏว่าโอ้โหงานนี้เหงื่อแตกเลยฮะ
งานหมูหมู อา
ทำไมถึงเหงื่อแตกมันเกิดอะไรขึ้นไปดูพร้อมกันเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งหนีกันแล้วฮะ
เอาจริงๆคือมองแทบไม่ทันนะ
ก็วิ่งหนีอะไรแต่ที่แน่ๆต้องวิ่งหนีก่อนนะฮะนี่แหละครับเหตุการณ์นี้ฮะไปเกิดขึ้นฮะนี่บ้านเลขที่
เออ
14/1 ฮะหมู่ 13 อำเภอเมือง
ค่ะโอ๊ย ตายๆๆอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวฉิวเฉียดจริงๆนะฮะ
โอ้โฮ นี่ๆๆคุณผู้ชมดู
เคราะห์ดีนะฮะพี่กู้ภัยสังเกตดีๆกระโดดหลบทันแบบนี้
อุ๊ย นิดเดียวอะ
ถึงว่าทำไมวิ่งแตกกันป่าราบเพราะว่างูมันตัวใหญ่เป็นงูจงอางนะฮะแล้วมันดุนะฮะแล้วมันไปอยู่นี่ฮะแถวที่
เออ ค่ะ
ใกล้ๆบ้านเลขที่ 14/1 หมู่ 13 อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับเราจะเห็นทีมกู้ภัยพยายามเนี่ยเข้าไปจับมันนะฮะแต่ว่ามันก็จับด้วยความยากลำบากนะฮะมันไปแอบตรง
ค่ะ
กองใบไม้กองป่าไผ่นะครับยิ่งเจ้าหน้าที่เข้าไปใกล้มันมันพยายามต่อสู้นะฮะบางจังหวะเนี่ยที่พี่กู้ภัยจับมันเนี่ยมันก็แว้งมานี่
เออ โอ้นี่ๆๆโอ้ๆดุอะ
เหมือนมันจะฉกนะไม่พอใจเนี่ยที่มายุ่งกับมันนี่แหละ
เออ
เขามันอาจจะอยู่ดีๆ
ใช่
แล้วไปยุ่งกับเขาอะไรแบบนี้นะฮะโอ้นี่เอาอีกแล้วเห็นไหมฮะคือต้องบอกว่าเนี่ยงูจงอางตัวนี้มันตัวใหญ่มากกว่าจะจับได้นี่นะเหงื่อแตกทีเดียวนะครับต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรนะครับแต่สุดท้ายฮะก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ค่อยๆไปนะ
ค่ะโอ้ๆ ค่ะ อ๋อต้องล่อด้านหน้าก่อน
ด้านหน้าคนหนึ่งแล้วเข้าไปด้านหลังเนี่ยโอ้เป่าคาถาไปหน่อยอย่างเงี้ยนี่เรียบร้อยเป็นไงแตกต่างจากเมื่อกี้นะทั้งฉกทั้งดุนะฮะ
อุ๊ย เออ ค่ะ
วัดความยาวตัวนี้ครับเกือบ3 เมตรครับโอ้โห ต้องบอกว่าเป็นงูที่จับยากมากนะฮะตัวนี้นะจับเสร็จปุ๊บวัดความยาวเรียบร้อยก็นำไปปล่อยคืนป่าธรรมชาติต่อไปเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าตัวเองเนี่ยเดินเล่นอยู่หน้าบ้านเห็นอะไรบางอย่างมันเลื้อยแวบไปแวบมานะฮะเลื้อยไปอย่างรวดเร็วเข้าไปกองใบไม้เดี๋ยวเข้าไปกองไผ่เลื้อยไปเลื้อยมาแบบนี้ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไร
อืม ค่ะ อ้อ ค่ะ
ด้วยความสงสัยไง
อา
มันต้องมีอะไรสักอย่างเป็นน้องหมาน้องแมวหรือเปล่า
ค่ะ
ลองเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยครับโอ้ยจ๊ะเอ๋จงอางตัวนี้ครับรีบตั้งสติฮะค่อยๆถอยมาฮะถอยมาอย่างช้าแล้วก็วิ่งไปโทรหาพี่กู้ภัยครับให้มาช่วยจับโชคดีฮะไม่ตัดสินใจไปไล่มันเอง
อา ค่ะ อืม
ขนาดพี่กู้ภัยมีประสบการณ์มีความชำนาญ
ดุนะ
คุณผู้ชมลองดูดิเนี่ยมันดุขนาดนี้
ใช่
เราไม่มีความชำนาญเราไม่มีประสบการณ์นะฮะเผลอๆฮะโดนมันกัดโดนมันฉกฮะ
ใช่
ไม่บาดเจ็บก็นะเสียชีวิตอะฮะแบบนี้ก็แล้วกันถ้าเจอแบบนี้นะครับเรียกพี่กู้ภัยดีที่สุดนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่อย่าจับเองนะเพราะว่าดุมากๆเลยค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ